ทุกข์ย่อมมาพร้อมกับสุข สัมผัสถึงสองคำนี้แล้วรู้สึกอย่างไร ในชีวิตเราแต่ละคนมักจะมีทั้งวันที่ตกต่ำและวันที่สดใสเป็นเรื่องปกติ เมื่อย้อนกลับไปสัมผัสกับช่วงเวลายากลำบาก ความลังเลใจ หรือแม้แต่ความเจ็บปวด มันเหมือนเป็นสีดำในจิตรกรรมชีวิต กลับกันเมื่อไหนที่เราผ่านมันมาได้ เราก็จะพบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในที่ที่สวยงามขึ้น ฉันเคยมีช่วงชีวิตที่เหมือนอยู่ในอุโมงค์ที่มืดมิด ช่วงเวลาที่เรียนหนักเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย ชีวิตอันเก็บกดอยู่ในห้องเรียน วิ่งตามคะแนน สารพัดเรื่องที่ต้องทำให้เสร็จ ก่อนจะได้ใบรางวัล วันหนึ่งที่ฉันนั่งร้องไห้อยู่ในห้อง รอบตัวเงียบกริบ นึกถึงประโยคหนึ่งที่เคยได้ยินจากครู ทุกข์จะผ่านไป ฉันไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ในตอนนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันก็ค่อยๆเปิดเผยตัวเองชัดเจนขึ้น การเรียนไม่ได้สอนให้เราเรียนแต่เนื้อหานะ แต่ให้เรารู้จักเผชิญหน้ากับความทุกข์และค้นหาความสุข คำสอนของพระอาจารย์จากวัดใกล้บ้านทำให้ฉันรู้ว่า การเปลี่ยนมุมมองไม่ใช่แค่การเลือกที่จะมองโลกในสีสัน แต่คือการเลือกที่จะอยู่ร่วมกับทุกข์และสุขในแบบที่เป็นจริง พวกเขาอยู่ร่วมกันเหมือนเป็นดาวในฟ้า ฉันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะแยกตัวเองออกจากความเจ็บปวดได้จริงหรือ ลองนึกดู เวลาที่เราผ่านความทุกข์ จะเปิดโอกาสให้เราเห็นค่าของความสุขในวันนั้นไหม เมื่อเราสามารถมองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสอง จะทำให้เรามีพลังในการก้าวผ่านทุกสิ่ง วลีจากหลวงพ่อชาสุภัทโทที่พูดว่า ทุกข์คือคุณค่าในชีวิต สะท้อนความจริงที่ว่า ทุกข์นั้นมิได้มาเพื่อทำร้ายเรา แต่เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตขึ้น ในจิตวิทยาเราเรียนรู้ถึงแนวคิดที่เรียกว่า growth mindset การเห็นความล้มเหลวเป็นขั้นตอนหนึ่งในการเติบโต เมื่อทุกข์เข้ามา เราจะต้องเลือกว่าจะไปข้างหน้าหรือจะย่อท้อ และในการเลือกนั้น แม้ไม่ง่าย แต่ก็เป็นประตูสู่การเรียนรู้และความเข้าใจตัวเองมากขึ้น ในชีวิตของคนเรา ทุกข์กับสุขไม่ใช่คู่แฝดที่แยกทางออกจากกัน แต่เป็นสองด้านของเหรียญที่ต้องอยู่รวมกัน คุณเคยสงสัยไหมว่าการที่เรามีความทุกข์ในบางครั้ง มันทำให้เราคุ้มค่ามากขึ้นในวันที่มีความสุข ฉันมักจะถามตัวเองอยู่เสมอว่า เราจะเลือกมองชีวิตอย่างไร คุณอยากจะให้ความทุกข์สอนคุณ หรือจะให้มันเป็นอุปสรรค ลองแชร์ความคิดหรือประสบการณ์ของคุณเกี่ยวกับความทุกข์และสุขในชีวิตกันดูนะคะ ว่าทั้งสองนี้มีบทบาทอย่างไรในเส้นทางของคุณบ้าง คิดอย่างไรกับความเชื่อที่ว่าทุกข์ย่อมมาพร้อมกับสุข